มาเก็บผักลิ้นหานกินผักลิ้นหานไหมคะ
เออนี่เป็นป้าไอ้ลูกก่อนไอ้ลูกไอ้เฮลเนาะ
บ้าเลยลูก
เอาพยามึงบอกข่าวตอนนี้อย่าบอกว่าเก็บตรงไหนบอกว่าเก็บผักลิ้นหานอยู่
เออ มาเก็บที่ซอยหาปลานะคะ
เออยา
ดูผักลิ้นหานเป็นยังไงเบียร์โชว์ดิ
เออเป็นการหลอกเพื่อนหลานเสี้ยนจังมึงนะ
แบบนี้นะคะทุกคน ใหญ่นะคะใหญ่
หาอะไรใหญ่
อะไรใหญ่
ผักลิ้นหาน
นี่อยู่อย่างนี้ทุกคนนี่มันอยู่แบบนี้
ใหญ่ใหญ่ยาวไหมใหญ่ยาว
อยู่นี้ทุกคนดู
ดูเก็บให้ดูนะคะทุกคน
นี
อืม่
ทุกคนเห็นไหม
ไอ้เคยมันถ่ายช้าช้าๆเลยมันอย่าถ่ายเร็วๆเดี๋ยวมันเห็นไม่ชัด
เราเอาไปเราเอาขี้ยาออกทั้งหมดนะคะ
เออมึงพูดอย่าตรงนี้ไงหรอกขายหน้าเขา
โอเคอะ
พูดได้อุบาทมากเลย เขาขายโลกี่บาทได้เดี๋ยวนี้
ไม่ทราบค่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวไปขายงานวัดดีกว่า
ขายที่บ้านสุดนะ
เออ
จะเลิศนะ
เดี๋ยวไปขายบ้านศพถุง20 บาทถามดูใครซื้อไหมพี่ยา
อ๋อได้เลย แต่ต้องมีค่าจ้างนะแต่ว่า
เปลี่ยนนะ
ร้อนไหม
อย่าคุยไม่ได้กับมึงเรื่องค่าจ้าง
แต่ร้อนไหม
ไม่ร้อนมึงตากแดดทีนี้
ไหนดูดิโชว์ดิโชว์ดิ
ชูอะไรไม่มีสักอันยังไม่ได้เก็บนี่
จริงเหรอตาเลน
ป้าเจี๊ยบโชว์หน่อย
ตอนขยับมาใต้ต้นสนนี้
ป้าเจี๊ยบโชว์หน่อย
ได้อยู่เก็บเรื่อยๆอยู่นี่
ไม่ดูป้าเจี๊ยบเล่นเยอะเอาเยอะ
เคย
อะไร
มาถ่ายตรงนี้เนี่ยแต่ตาเลนเจอนี่มาเก็บนี่ เดี๋ยวตาเลนนี่ชี้ให้ดูนี่
อันไหน
นี่ผักลิ้นหานนี่ผักลิ้นหานนี่ เห็นชัดไหม
ชัดดีครับ
นี่เวลาเก็บก็ไม่ต้องมีอะไรมากหรอกไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรแค่มือไป
แค่มีตะกร้าก็พอ
ดึง
เด็ดมันไปเด็ดมันมาเออเอามาแต่นี่มันนะก็นี่อันนี้ก็มีได้นี่แบบนี้
ต้นมันอยู่แบบ เอามาดูแล้ว
เออเนี่ย มันจะมีเนี่ยแค่นิดเดียวเองนี่เด็ดมันมานี่เราไม่ได้ถอนรากถอนโคนมัน เราแค่เก็บแต่ยอดมันนี่ขึ้นมาเฉยๆนี่ เราไม่ได้ไปดึงมาทั้งย่านไม่ได้ไปดึงมาทั้งกอเราเอาแค่ที่อันใหญ่ๆเราเลือกก็ได้ อันเล็กๆเราก็ไม่เอา เลือกที่อันพอดีพอดีที่สวยๆขนาดกินขนาดกินนี่ แต่ว่ามันจะหายากแล้วเดี๋ยวนี้ที่บ้านเรามันไม่ค่อยมี มันมีเป็นบางที่บางที่อยู่
น้ำซัดหมดแล้ว
เออขึ้นก็ซัดชายหาดบ้างอะไรบ้าง
เสียงได้ยินเสียงขึ้นไหมทุกคน
เวลาใครข้ามเรือมานะคะต้องขอพรก่อน
ขอพร <laughs> ขอพรน้ำพุง
แต่ว่า มา ต้องขอพรเหรอ ถ้าขอพรต้องไปบ้านตาเล็กไง
เยพรเนี่ย
มัน บ้านตาเล็กมีพรในยา
อันนั้นก็เกินนะคะ
มึงไปถ่ายเบียร์ไป
มาลงมาแล้ว
เอาสัก4-5 นาทีก็พอแล้วเคย ตัวเองอย่าเดินเยอะนะเหยียบผักลิ้นหานตายหมดได้เปรตเด้อ
เขาบอกให้ถ่ายนะ
ต้องถ่ายปลาเทียบก็ได้ไป
โอเค
ถ่ายปลาเทียบตอนเก็บ
ป้าเจี๊ยบพูดหน่อยนะ
ไม่ได้พูดไม่ได้ปลาเทียบเป็นใบ
ป้าเจี๊ยบ
ปลาเทียบพูดไม่ได้เป็นใบบ้าอะไรพิธีกร
หายต้นแบบนี้ก็มีด้วยเหรอผักลิ้นหานแบบนี้
มันนั่นแหละมันกินร้อย
ไม่มันเป็นย่านมันเป็นย่าน
เอาแบบนี้ไหมคะ
ญาติไม่เอาไง
ทำไม
กินไม่ร้อยญาติมันแข็ง
เดี๋ยวป้าเจี๊ยบทำไมเก็บได้ป้าเจี๊ยบเก็บได้เยอะกว่าตาแลนเหรอ
เอาไว้ดอกไอ้หน้าเขา
<laughs> กระเป๋าตะเลนไว้ตรงไหนได้นี่ หนักดีตาย
เดี๋ยวไปทำขาย
งั้นเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่เก็บเสร็จนะคะทุกคน
เออเดี๋ยว